Enlight
นี่ไง
โอ้ my god
เฮ้ยคาม่านายไม่มี
เดี๋ยวก็มือเน่าแบบตอนนั้นหรอก
skin นายแพ้ฉันแล้ว
เฮ้ย พี่อย่าดูถูกผม ผมน่ะ
แค่ไม่มี skin ก็แพ้แล้ว
ก็พ่ายแพ้แล้ว <laughs>
ผมน่ะ
ใช่
ก่อนหน้านั้นไม่สู้เจอกันอีกที10มานะ
10 mana
10มา
การ์ดจั่วนายเยอะเกินไปแล้วฉันรับไม่ได้
ไปไปสาร damage ผมให้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยนะ ที่จริง deck ของเรานี่ก็เป็น deck เล่นช้าเหมือนกันนะฮะ ดังนั้นแล้ว
อ่า
ต้องมาวัดกันเกี่ยวกับ result ตอนท้ายแล้วแหละว่าใครแบบจะดีเพียงแต่ว่าตอนนี้อาชานไม่ขึ้นเลยทุกคนทำยังไงดี จังหวะนี้ฮะเรากำลังจะพ่ายแพ้
ปกติไป
กดสาธุ
เฮ้ย
แรม
99ทุกคน
รีบมานาอย่างนั้นเหรอ อย่าทุกคนเรากำลังจะพ่ายแพ้
ใช่ผมรีบ
เรากำลังจะพ่ายแพ้
เด็กคุณไม่มีแรมใช่ไหมล่ะ คุณต้องรอ10มานาดิบๆ
ไม่มี คงต้องใช้ใบนี้ไปสดๆทุกคน <laughs> เราไม่มีทางเลือก
ตีไปเนชั่น
เราไม่มีทางเลือกอะ
โคตรเท่
มือจะเต็มไหม
คุณท็อปจองคิวที่9นะครับโอเคดีดไป9เลยฮะ8 8ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
แล้วทำไมคุณไม่จอง8กันก่อนล่ะแล้วคุณจะมาข้ามกันทำไม
เอาเก้าเลย
สงสัยเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยจะบอกนะว่านายมีอาวาลันช์
มันเท่ อาวาลันจิ
ไม่มีไม่ได้ใส่
โอ้โหหนักกว่าอาวาลัน
ผมใส่นี่
ทุกคนนะเรากำลังจะแตกพ่ายทุกคนเรากำลังจะพ่ายแพ้
ไหน
มีการโปรเทคไหมอ่ะ
ยัง
มีไหมล่ะ
เฮ้ยจังหวะเอ้ยทุกคนสุดยอดฮะเรานั้นกำลังจะพ่ายแพ้อยู่ดีแหละทุกคนไม่ต้องห่วง
กาเชียลสตอม
กาเชียลสตอม สตอม ผมไม่อยากใช้ที่ใบเนี้ยไวอะแต่คงต้องใช้เนาะ ผมไม่อยากรีบใช้ทุกคนแล้วเราก็อยากจะรีบฆ่าเจ้าเอ็กนิเวียนี่ด้วย
เดี๋ยวเพีย มีการ์ดยิงเหรอเด็กคุณไม่มีการ์ดยิงนี่นอกจากมีแกปปิ้ง
หรือไม่เราก็
ตัว
ฮุกอะ
นกนางนวล
ทำอย่างนี้ก็ได้นะเรา เอาแบบนี้เพื่อเอาแบบ value ไปก่อนก็ได้
ดีที มีหลบด้วยนะ
แล้วอยากจะ save ทรัพยากรครับแล้วก็เร่งเวลาของ Palace Warlord Palace
เด็กคุณมีการ์ดยิงไม่มีงั้นไป
เฮ้ย
ขอ spell ฟรีหน่อยครับ
ขอ spell ฟรีหน่อยครับถ้าเกิดผมใช้ recall ตอนนี้คุณจะรู้สึกยังไงฮะไม่ใช้หรอก
ไม่มีหรอก
<laughs> ว่าอยากได้อา
อ่า สแปม
มาแล้วฮะจังหวะนี้ฮะ
อย่าร้องนะอย่าร้องนะ
เขาต้องมี
ผมบอกพี่ไว้นะ อย่าร้องนะ
ก็ต้องจั่ว ไม่มีทางเลือกละ
โอ
อืม้
อืม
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 ได้เลย
จงกู่กล้อง
เฟรมไคเซอร์ยัง
ไม่ใช่ผิดเรื่อง
มาแล้วทุกคนมันมาแล้วจังหวะนี้
ไป
อยู่ทุกตัวก็เลเวลอัพ
จงกู่กล้อง และจงรู้แจ้ง เพื่อประกาศศักดาให้โลกนี้
สุดยอดจริง
ทำไมพวกมึงเบียวกันจังวะเป็นไรกัน
เดี๋ยวทุกคนเราลืมคำนวณช่างมาเถอะ
เอาเผามือ
หายไปแล้ว
เอาละฮะจังหวะนี้โอ้โหสุดยอดทุกคนในที่สุด ในเอกชัยก็ขึ้น
นายเอกชัย
เย้
โอ้ยทำไมต้องนายเอกชัย
ทำไมชื่อไทยไทยขึ้นเรื่อยๆวะ
นายเอกชัยแปลงร่าง
อื้อ
เอาทุกคนเราจะทำยังไงกับบอร์ดที่แสนจะ ลงมาดี
กระโดดลงตึกตาย
มาเลย
สวย
ผมพร้อม
แต่ผมไม่พร้อมไง
ผมตะโกนเลยสักโค้ย
ซาซาเกโยซาซาเกโย
ซาซาเกโย
ไม่ใช่ ไม่ไม่ไม่สักโค้ยมันแปลว่าเข้ามา อืม
buff ไปก่อน มี buff อีกไหมล่ะคนอย่างนายน่ะต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไปก่อน ผมให้ครับ
เฮ้ยให้เลยงั้นเหรอ แฮชวิน
แล้วก็เงียบไปครับ
แห้ง
แห้ง
บังอาจนะ มีใบหรือเปล่านายน่ะ มีเพิ่มอีกใบไหมล่ะ
อืม อะไร ก็กดส่งลงนี่ครับ
เอาให้ได้
กิจการก็กล้า
เรา เอาให้ได้
แฮกวินอีกใบหนึ่ง
เราเอาให้ได้
เฮ้ย ไปอีกสักที
เออแฮชวิน2ใบทุกคนในที่สุด
โคตรเท่
ไปสับแอนิเวียเข้าเด็กสองใบ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แอนิเวียผมจะมีอยู่
ทำได้ดีทำได้ดีนั่นคือสิ่งที่เรานั้น เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นทุกคนดูเทคอาร์ชัน โคตรยาว โอเคขอบคุณครับ
มีอีกไหมโอ้ยังมีอีก
ยังไงก็ต้องรอดจ้ะเนี่ย
หาโปรเทค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบอร์ดพี่ก็ระเบิด
อาร์คชันเยอะมาก
ใช่ถูกต้องเดี๋ยวบอลผมเดี๋ยวก็จะระเบิดแล้ว ทำยังไงดีทุกคน
ระเบิดตูม
เราทำยังไงดี ทำยังไงดีทุกคน เราการสักตั้วไหม
โอ
ไม่นะ
รู้สึกได้หอกมาตอนนี้ไม่ค่อยคุ้มอะ
จะเอาอะไรสเปลชิล
Spell Shield ไปยังไงก็ไม่คุ้ม
วอลเลย์บอลทั้งหมด หรือ
เอ
จั่วสองลดค่าร่ายทั้งหมด
าอะไรไปยังไงก็ไม่คุ้มมันตอนนี้ จังหวะนี้ฮะเราแล้วก็จะพ่ายแพ้ทุกคน
อืม เปิด
เฮ้ย
จงกู่กล้อง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านายน่ะมีการ์ดใบนั้นน่ะ ถ้าเกิดนายมีการ์ดไป
ไปไหนไปไหน
ถ้าเกิดนายมีการ์ดใบนั้นคือจบเลยนะ
เฮ้ย เอาอะวัดดวง
เฮ้ย เฮ้ยดวงครับทุกคนจะได้ดีนายหรือไม่
เกิ
ถ้าเกิดได้ deny เราคือจบฮะ
อันนี้ก็พอมั้ง อืม
โอ้โหจบจบจบเหมือนกัน
โอมคัมมิง
จบเหมือนกัน
<laughs>
อุตส่าห์วางแผนมา
10มานาหายไปเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเฮ้ยมันเกินผลเหรอ
เอ้ย
เอา
เกิดผลเหรอ อ้าว
<laughs> หายทั้งหมด
เอาโอบิเทเรต
อ้าว
พลังแลน
อ้าว
เราจะโดนเผา
อ้าว
อ้าวอ่านเทคใหม่แล้วทุกคน
ไปทีละก็ฮาวคามา
อ้าวโอ้
เลื
อ้าว
อกพันธมิตรหนึ่งใบขึ้นมือและแลนด์มาร์ค
ทั้งหมด
<laughs> มันแยกกัน
ไม่
มันแยกกัน
มันแยกกันเหรอเนี่ย
โอ้ my god
ถ้าอ่านอังกฤษมันจะไอ้นี่
มันจะเคลียร์กว่า
อยากจะบ้าตาย
อืม
ทำได้ดีทุกคน
แล้ว
เรานั้น
แบบคาม่าหายไปแล้วอะ
หายไปเลย หายแบบปู
หายไปแล้ว
หายไปเลย
<laughs>
หายหมดเลย
ยังจะมีอีกเหรอ มีเยอะจัง
คือดีนายเลยเหรอ
ดีหน่อย
ถ้าเกิดผมไม่ให้ ถ้าผมไม่ให้
ทีหน้าที่ค่ากันอะไรอย่างเงี้ย
คุณจะว่ายังไงครับผมอยากปิดเกม
แล้วทำไมทีเล็ก
ก็ผมอยากปิดเกม
ที่เราเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยที่เราเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน จะทำไม เรามีเชฟโตนอยู่ทุกคนเราไหวอยู่แล้ว
3 6 9 3 6 9 12ไม่รีทัล เรากันนี่
เฮ้ย เอาว่ะทุกคนเขาไม่รู้หรอกว่าเรานั้นสุ่มได้ Atrocity มา
What the fuck
ไม่มี
โคตรน่าเชื่อถือเลย
โอ้ อโตซิตี้
ฮิวสู้
แต่เธอน่า12 damage พอดีเลยนะโอ้มีฮิวอีก
ฮีน
ไม่ทุกคนเราแล้วก็จะพ่ายแพ้ ทุกคนทำยังไงดี เรานั้น
ดาบใช้ไปแล้วด้วย 3ใบนั่นน่ะ
ได้เอาเดี๋ยวอนิเมะเอาเดี๋ยว
อยู่ตรงนั้นเลย
เฮ้ยทุกคนการเทพเราขึ้นทุกคน เดี๋ยวพลังแห่งเทพ
เทพว่ะ
ก็มันมาแล้ว
ในที่สุดทุกคนเรายังมีโอกาสรอดอยู่ เรายังมีโอกาสรอด มีโอกาสรอดอยู่
บิลออฟไอโอเนีย
อย่าบอกนะว่า
บัฟไปก่อน คิดอะไรไม่ออกบัฟสู้
โหบัฟอีก จะบัฟอีกเหรอ
ฮิวสู้ อ่ะ
ฮีน
ฮีน
อีน
จีน
จากวันนี้ฮะเรานั้นจะสามารถปิดเกมได้หรือไม่ประการใดนะฮะเราต้องมารอดูกันในช่วงหน้านะครับผม
ปากแรก
แต่หมดบอร์ดแล้ว ไม่
โอ้
เอื้อ
เหลืออะไรเลย
มันแหลกสลายลงไปกับตา
อัพเลเวล
แค่เห็นเลเวล2ของตัวนี้ก็พอใจแล้วทุกคน พอใจแล้ว เอาทุกคนเรานั้นต้องจบเกมนี้ให้ได้
ฮีนหมดเลย โอ้โห
โอ้ my god
double เลย
โอ้โห
มัน
โอ้โห
จะเพียงพอไหมทุกคนทุกคนคิดว่าเพียงพอไหมฮะ
โอ้โห
เพียงพอหรือเปล่าฮะเพียงพอหรือเปล่าฮะ
double เลย
แล้วเราก็ตีไปเลยทุกคน แต่ต้องมากันถ้านายไม่กันแล้วก็
ก็จะโดน double
จากนั้น
แบบเบิ่มเบิ่มคือ
คิดดีไม่ได้เลยประโยคเมื่อกี้
ไปต่อ
นี่
เอาเว้ย
นี่
ยังไม่จบยังไม่หมด
เดี๋ยว
ยังไม่พอ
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 ถูกต้อง
โอ้ไม่พอ
มันยังไม่พอ
โอ้โห
มันยังไม่พอ
โอ้โห
Finish him daddy.
จุก
มันยังไม่พอ
จุก จุก
สรุปแฮดวินสองใบครับ
พูดเลยจุก
แค่มีสองใบมาน้ำไม่พอ
ไม่ก็แฟตฟีดแฟตฟีดสองใบ
แผ่นฟรีสองใบถ้าเกิด
ไม่มี
ทำดีมาก
และสิ่งที่คาม่าเสกได้คือใบนี้
โอ้ my god สวย
โอ้ my
GG
โอ้โห
จี
โอเค
โอ้หามานี่มันโกงงี้นี่
งานมันก็เกินไป
คอมโบ OTK
ไม่อ่ะ
ดีอย่างหนักอ่ะ
ใบ ไอใบเตะขึ้นมือทั้งหมดเมื่อกี้อะมันไม่ควรติด
ไอ Singularity ไอ Singular Point
มือผมมันไวไป
ที่ใส่จัดเลย
ไม่โง่ไม่
เฮ้ยทุกคนเราเจอเยติแน่ๆ เราเจอเยติทุกคน
ไวขนาดเดียว
เยติเยติ เยติแกง
เราเจอกุชิโอ้โห อย่าบอกนะ
ผมก็ยัง
เอี่ยงวะเนี่ย
อย่าบอกทุกคนเขา ตรวจได้ เยติทุกคน ยิงหน้าก่อนเรียกหรือไม่เรา ลงเสี่ยงดีกว่าเราลงเสี่ยง เขาได้จั่วได้เยติเหมือนกันโอเคโอ้สมพรปาก
ก็เยติมันมีตัวไหนไง
กลับไปเป็นแบบเดิมละกลายเป็น
มาทุกคนเราจะ เรา
แล้วทำไมไม่โอเพน
2-1
ไม่เราตอนแรกคิดไงว่าเขาแบบจั่วไม่ได้เยติหรอก ใช่ทุกคนเขาจั่วได้เยตินะ
ครับ
เอาการ์ดในมือมาเอาการ์ดในมือมา
เนี่ยบีเอ็ม
เบียร์
เฮ้ยขอให้เป็นใบนั้นเถอะ อู้ใบ ปิดเกมเขาไปเขาไปแล้ว
อืม
นี่คือใบปิดเกมเขานะแต่ว่าเขายังมีเยติได้8อยู่ดังนั้นแล้วตีไปเลย
แล้วถ้าเขามีสองใบในมือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเขาไม่มีเยติได้8บนมือทุกคน
อืม
มีคนถามว่า
เขา
Viego เป็นไงบ้างครับ
เวโก้เป็นตัวละครที่ดีครับตอนนี้นี่อยู่ A tier นะใน list Are you fucking kidding ต้องใช้ไปเนี่ย
สคาราวเป็นไงบ้างครับแผ่นนี้เล่นได้ไหม
พี่ คิดดีๆพี่
ทุกคน
เล่นไม่ได้ครับเลิกยืนหน้า
ทุกคน
บ้า บ้ากะ
Oh my god
นี่ผมกำลังตาบอดอยู่
ซ้าย สาธุกูขอให้บ้านมีคนมาเจิม
มันไม่ใช่ความจริง
ใจเย็นใจเย็น
เสียงดัง
<laughs> เดี๋ยว
ทุกคน
นี่คอสี่
เดี๋ยวนะ
พี่เสกอะไรออกมา
หน้า
แปลว่าอย่างเงี้ยนะเขาไม่ได้ไอ้นี่เขาไม่ได้เยติได้8ดังนั้นแล้วเยติได้8ของนายน่ะต้องอยู่ใต้เด็กใช่ไหมล่ะเอามาซะ นี่ทุกคน
ครับ
เฮ้ย
มี สรุปมีคนลืมใช่ไหมว่านี่มันเด็กขโมย
นี่ทุกคน
มีคนไม่กัน
เห็นด้วย
support
มีคนมีคนไม่กัน damage
นี่แหละ เอา
ตอนนี้นี้ถึงคิวที่3ครับเดี๋ย่ว
ใจเย็นคนที สาม
ต่อไปเป็นคุณบัดดี้จากนั้นก็คุณชาโดนะ นี่ทุกคนมา เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคน
อื้อหือ
นี่สินะวิธีขโมยน่ะ
นี่แหละเพื่อนขโมยละ
ขโมยนี่มันช่างหอมหวานจริง
ทีนี้ตีให้หมดทุกคน ไม่ต้องเกรงใจกันแล้ว
ๆต้องเกรงใจกันแล้ว
อืม มันเด็กเยติชัดๆเลย
ได้คอมโบของเขาด้วยซ้ำ
เสียตัวมากันซะ
ตีโดดลงไป
จะบอกนะมีไอชาติเหมือนกันนะ เป็นไปไม่ได้ ไอ โอ้โหเวทริงเวล
นั่น นั่นมันควรเป็นคอมโบของเขาอะนะ
ไอเวล
เหรอ จริงๆเราน่าเก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะแต่ว่าถ้าเกิดเราเก็บตัวนี้ไว้อะเราจะไม่ได้77นะทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะคอนห้าที่สุดที่พี่จั่วไอเยติห้าห้าเมื่อกี้มานี่คือ เยติที่เสกจากอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ลูกเยติ
ใช่
น่าจะใช่โอ้แต่ว่า
แล้วมันไปฝังอยู่ใต้เด็กด้วยนะ
โอโวโกสแนปวาย
จริงๆอ่ะเราใช้ใบนี้เลยก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ใบเนี้ยเราใช้ตัวเนี้ยตีในครั้งต่อไปไม่ได้เพราะว่า stat มันน้อยดังนั้นแล้วเราเล่นใบนี้ดีกว่า
กดมาเลยพี่ชุบอะ
ใช่เราต้องโชว์แล้วเราหวังว่าจะได้ไล่8
ชุบเลย <coughs> หวังอีกเหรอ
คือกรณีที่สวยสุดของเราคือได้อะไรอ่ะเราก็มีคือที่แน่คือแบบอ่ะ
ก็มีแต่เยติ
ก็พี่ตายมีแต่เยติไม่ใช่เหรอที่ตาย
ใช่ถูกต้องดังนั้นแล้วไปอ่ะ
โอเค มีตัวอื่นที่ตายละ
มีไล่4อุ้ยไล่77
เฮ้ย
อะไร
ไม่มัน
โอ้ด วงคนดี
มีคนเอาเด็กคนอื่นมาเล่น
คนดวงดีอะนะ
ผมไม่เชื่อว่านี่คือพิกายผมไม่เชื่อ
ใช่ไม่ต้องเชื่อเลย
ใช่ผมไม่รู้จักพี่กาย
เชื่อไม่ได้
พี่กายที่ผมรู้จักไม่อย่างนี้
เชื่อไม่ได้เชื่อไม่
พี่ครับพี่ครับ
ครับ
เด็กแต่หน้าเล่นยากหรือเปล่าครับผมกำลังหาแนวทางของตัวเองอยู่เล่นไนฟอร์ครับ
นายฟอครับกู
ใช่ครับ Nightfall
เล่นไน
กินไม่ได้ด้วย
ทุกคนเรา
ตั้งแต่ละตั้งแต่ของผมละ
จะโดน elusive ตีตายเราจะโดน
โอ้
elusive ตีตายทุกคน โอ้เยเต้มาเรื่อยๆโอ้โหจังหวะนี้ฮะ elusive ตีตายแน่นอนทุกคน
โอเวอร์
turn หน้าเนี่ย
โอเวอร์โกไม่ใช่ตัวหลัก ไม่ใช่แมว
ทำไมพี่ไม่ open อ่ะ
มัน open ไปมันก็ตายอยู่ดีตัว โอ้โหเอาฮะจังหวะนี้ turn หน้าฮะ
แมว
เราหวังว่าเรานั้นจะมี
ท็อปเด็กไอชาร์ดไปพี่
ใช่ไหม top deck Ice Shard เท่านั้น เราต้อง top deck Ice Shard
จัว
โอ้โกรธจังเลย
เยติสองใบด้วยนะ
โอ้โหสุดยอดทุกคนสุดยอดจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอชาร์ด
เขาจะ all in
เขาไม่ all in จบแล้ว เขาซีม snipe
ไม่จบแล้ว พอสติลสไนแน่เลย
เขา snipe ผม โอ้รักตายเลย ใช่ผมจะตายแล้ว ขอร้อง ยังไม่ขึ้น
ทำไม โคแอทแทกวะ
ยังจะหวางอีกเหรอพี่ใบเดียวทั้งเกม
ใช่ ใบเดียวใช่เราหวังกับใบเดียวนั่นแหละ ทุกคนทำยังไงดีจังหวะนี้เรา
ทำใจ
ไปเลยพี่โก้
แช่ไปเลย
คง
มันนับวิชวลนะพี่เกมเนี้ย
ต้อง ต้องยอมเสียเนาะ คือแบบตอนแรกกำลังหาทางอื่นอยู่ที่แบบเราจะแบบไม่ใช่
ต้องแช่ต้องแช่
ใช่เราไม่มีทางเลือกแล้ว
บังคับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เวียโก้10 10แล้ว เดี๋ยวนะ ฮะ
ฮะ What
บักใช่ไหม
ได้ไง
บักใช่ไหม
บัก บักบัก วิชวล
ไม่นะ
แตก
มาพี่โก้โดนดึง
เราฆ่าเขาได้ก่อนแล้วเราก็ตายตาม ตัวโคตรยิ่งใหญ่ โอ้โหเอโทซิตี้เพิ่งมา โอ้โห
มาช้าไป
น้ำตาจะไหล ทุกคนเอโทซิตี้
เออกูเชื่อในดวงมึงแล้วล่ะดวงมึงสุดยอดจริงๆกายกูเชื่อมึงละ ดวงมึงแบบ
เฮ้ยมันคือดวงปกติของผมไง
มันไม่ปกติกาย
ใช่
จริงๆมันควรเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว
พี่กายคนเดียวกันแล้ว
โลง เฮ้ยเวียโก้ใหม่คนเนี่ยทุกคนว่าไง
ไม่อย่าเพิ่งตีดี
หมดบอร์ดหมดบอร์ด
BM ก่อนดี
โดนสติลหมดบอร์ด
BM ก่อนตี แต่น้อยเวโก้สองตัวนี้ก็ไม่ได้ตีแล้วนะ มันจิ้มแบบ Atrocity ใส่ Nexus ตัวเองเพื่อทำให้Nexus ตัวเองเสียเลือดตามพลังชีวิต Nexus ได้ปะ
ฆ่าตัวตายเฉย
GG ครับ
มี
เฮ้ยนี่คือเป็นบั๊กที่ผมชอบมากอะบั๊กแบบ
มีฟีดอีกใบหนึ่งพี่
บักน่าเกลียดมาก
level up เฉย
เอานี่คือบั๊กเหรอพี่นึกว่ามันลงได้สองตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่บั๊กไอ้นี่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
Frostbite ไปทำให้เขาแบบ
บักวิชวลบักวิชวลสแตทแล้วก็ บัก
บั๊ก level up ของเวโก้
ไอส แต็กเวลอัพ